ท่านเดินทางมาถึงแล้วแจ้งกับ ฝ่ายจัดการแข่งขันชกมวยได้เลยนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญ เพราะในช่วงค่ำๆเราจะมีการประกอบพิธีเกี่ยวกับเรื่องการประกวด กระทงสวยงามทั้งสิบหกหมู่บ้านนะครับ สิบหกหมู่บ้านของตำบลไพศาลถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุด เป็นตำบลที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอประโคนชัยก็ว่าได้ งานนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวตำบลไพศาลทั้งนั้นนะครับ และเราจะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามอันนี้เอาไว้ให้กับลูกหลานของเราในอนาคตนะครับ
นี่ครับคือหน้าตาคนได้บิ๊กไบค์ไปขับครับเนี่ยครับ
ปีนี้ท่าน
นี่
นายกสมพงษ์จันทร์ศิลป์ท่านก็จะ
หน้าตาคนได้บิ๊กไบค์ไปขับครับ
ให้มีการ ประกวดนางนพมาศนะครับ นายกจ่าเลยเลยผมพูดตำหนึ่งจ่า ผมพูดแต่นางนพมาศนี่จ้าหกสิบปีขึ้นไปนะครับผมว่าน่าจะเอาสอบตพิมพ์สรีเป็นนางงามนะนางนพมาศปีนี้นะ
ของรางวัลยังอยู่ครับของรางวัล
หกสิบปีขึ้นไปแต่เข้าคุณสมบัติหรือเปล่าเนี่ยท่านแข็งแรงเนี่ยสวยงามวันนี้มาด้วยชุดสวยงามนะยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมกับทีมงานนะขาย
นี่ครับคือกระทง
สอยดาวขาย
กระทงครับกระทง
ไข่ปลาพาโชคนะครับ
กระทงกระทง กระทงขนม
หกสิบปีขึ้นไปนี่โยมแม่เนียงนี่เนี่ย
กระทงขนม
ยังสวยอยู่ เอาทีนี้มาดูกระทงของเราปีนี้จัดสวยงามมากนะครับ ใบเท่าไหร่ครับแม่ค้า กระทง อ๋อ
นี่ครับ
ทำจากวัตถุประสงค์อะไรเนี่ยจากวัตถุดิบ
ลูก นี่ครับ ของเล่นครับคืนนี้ของเล่นคืนนี้ครับ
โอ้ขนม อาหารปลาโอ้ปีนี้
ครับ
ราคามีหลายราคาเนาะห้าสิบหกสิบ อ่ะฮะเท่าไหร่ ห้าสิบสี่สิบ สามสิบ อ๋อหลายราคาเนาะอ่าเดี๋ยวเอาราคามาติดนะครับ
จักรยานอยู่ครับจักรยาน
เอาราคามาติดเราจะได้บูชา
มองข้าว มองข้าวไปใบหนึ่งแล้วครับ
ในช่วงเย็นผมเชื่อว่านี่คือการประดิษฐ์
โอ้ท่านนายก ได้ประมาณนี้ครับโอ้โห
ความริเริ่ม เพราะว่าปลาในหนองระเบิดตอนนี้ ทางผู้
ครับหลั่งไหลมาเรื่อยครับหลั่งไหลมาเรื่อย
ผลิตกระทงออกมา ได้นำ วัตถุดิบที่สามารถย่อยสลายได้โดยการเป็นอาหารปลาครับนี่เราได้บุญด้วยได้ลอยกระทงด้วยสุดยอดมากนะครับนี่คือแนวคิดความสร้างสรรค์เราไม่ทำให้เกิด สภาวะแวดล้อม เกิดมลพิษเนาะที่วันนี้เดินมายิ้มเห็นผู้ใหญ่เลยยิ้มเลยนี่